สวัสดีครับผมนักศึกษาวิทยาทหารทัชนนท์ดวงศรี
สวัสดีค่ะ ดิฉันนักศึกษาวิชาทหารนานารีวงศ์วิชิต วันนี้เราสองคนจะมาเล่าเรื่องตำนานของหมู่บ้านบางระจัน ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลย หมู่บ้านบางระจันตั้งอยู่ทางตอนเหนือของกรุงศรีอยุธยา อันเคยเป็นเมืองหลวงของสยามในอดีต ในวันนี้คืออำเภอค่ายบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรี หมู่บ้านแห่งนี้เป็นที่จดจำในประวัติศาสตร์ไทย กำลังทำสงครามกับพม่า ในพ.ศ. สองพันสามร้อยแปด ถึง พ.ศ. สองพันสามร้อยสิบ ซึ่งเป็นจุดสิ้นสุดของอาณาจักรอยุธยา ตามที่บันทึกเอาไว้ในประวัติศาสตร์ไทย กองทัพพม่านำโดยเนเมียนสีหบดี จะยกทัพเคลื่อนพลทางตอนเหนือ แต่ถูกหมู่บ้านบางระจันขวางเอาไว้นานกว่าห้าเดือน แต่ดูเหมือนว่าเรื่องราวทั้งหมดไม่ได้เป็นความจริงทั้งหมด สงคราม ก็เวลา
วีรกรรมของชาวบ้านบางระจันหลังจากที่พม่าพยายามบุกโจมตีมาถึงมากถึงเจ็ดครั้ง โดยทั้งเจ็ดครั้งต้องประกับความพ่ายแพ้ไปอย่างน่าอับอาย ผู้นำชาวมอญจึงได้อาสา จึงได้อาสาที่จะยกทัพไปปราบหมู่บ้านบางระจัน สิ่งที่ทำให้ผู้บัญชาการคนนี้แตกต่างจากผู้นำพม่าคนก่อน คือความรู้ของเขาเกี่ยวกับดินแดนและชาวสยาม รวมถึงเป็นคนที่ เป็นคนที่มีความรอบคอบปราศจากความทะนงตน เขาไม่มีความคิดที่จะประมาทชาวบ้านแห่งนี้เลย แถมยังปรับกลยุทธ์เพื่อให้ตนได้เปรียบ ได้เปรียบพวกเขา เขาส่งทหาร ย่องเข้าไปรอบหมู่บ้าน สร้างป้อมตามเส้นทาง และเมื่อเผชิญหน้ากับชาวบ้านจะหลีกเลี่ยงที่จะสู้โดยตรง แต่แต่จะกลับเข้ามาสู้จากกำแพงป้อมภายนอก หมู่บ้านบางระจันต้องพบกับศึกหนัก แถมยังไม่มีปืนใหญ่เอาไว้ทำลายป้อมของอีกฝ่าย จึง จึงเดินทางไปขอความช่วยเหลือจากกรุงศรีอยุธยา เพื่อขอยืมปืนใหญ่มาใช้สู้กับทหารพม่า แต่อยุธยาแสดงให้เห็นถึงความไม่แยแส ตลอดช่วงสงครามที่เกิดขึ้นนี้ พวกเขาปฏิเสธมอบปืนใหญ่ให้ตามคำขอของชาวบ้าน และปล่อยให้นักสู้ของหมู่บ้านล้มตายกันเป็นบือ จากนั้นก็มีหนึ่งในผู้นำชาวบ้าน นายทองเหม็น ที่ขี่ควายออกไปลุยกับกองทัพพม่าในสภาพเมาเหล้า ซึ่งเป็นเรื่องเล่าอันเป็นเอกลักษณ์ของหมู่บ้านบางระจัน เขาตายพร้อมๆกับพ้องเพื่อนร่วมรบทั้งหลาย และกลายเป็นความพ่ายแพ้ครั้งแรกของชาวบ้านโดยกองทัพชาวพม่า ขอบคุณครับ
ยังไม่จบนะคะ แล้วเราจะมาทำความรู้จักของเสือผู้กล้าของหมู่บ้านบางระจันกัน หนึ่ง นายทอง นายทองพันเหลือง สอง นายทองแทน สาม นายโยติ สี่ นายอิน ห้า นายดอกแก้ว หก นายทองแสนใหญ่ เจ็ด นายเมือง แปด ขุนสัน เก้า นายดอก สิบ นายจนดเขี้ยว และสิบเอ็ด นายทองเหม็น ซึ่งเป็นวีรบุรุษของผู้กล้าทั้งหมด วันนี้ก็จบการรับฟังกันเท่านี้นะคะ ขอบคุณครับผม